บั้งไฟนิ้วบั้งแรกนะครับผม อันนี้ของสร้างเทนะครับ ขอฝากขอฝนอยู่ อยู่หน้านะครับ
เป็นไร เป็นกล่อง
แก้ไขหรือยังไป บั้งไฟล้านในไปครับ
ฮัลโหลครับ
โอ้ยหม่ำราคาหกสิบหกสิบห้าสามสองหนึ่งปล่อยครับ
ขอดังๆเนี่ยดัง
เออ
เอ๊ะเนาะ เห็นกันทุกคนครับ
เป็นได้เลยด้า
เบา เบาดีครับ
เบาดีเบาดี
คนยากเย็นนะ เอาครับ
เบา
เบาเป็นเบาครับเบาเป็นเบา
ตัวสอง
ตามีเห็นหู ตอนนี้นี้จังหวะนี้นะครับใส่หัวเป็นตัวเดินครับ เบาได้ครับเบาได้ตีลังกาวนรอบ
เห็นอยู่ติถวย
เห็น
มือกรรมการยังสูงอยู่
สูสีแล้วร้อยกระซิบ
ห้าสิบผ่าน
ร้อยกระซิบสูสีอยู่หรอ
เบาเบา
เรดาร์แบงค์ครับ
ตอนนี้ก็ ใส่ หัวนะครับเป็นตัวเดินนะครับหางตีวนรอบเจ้าของนะครับ เจ็ดสิบผ่าน
คือเป็นจะจมไม่ได้
ผมอยู่หน่อย
มองเลยเหรอ
แต่มันก็ตีวนอยู่
มันเล่นดีๆก็ได้
เนี่ยมืด เมฆมืดมืด
เอกลักษณ์เรดาร์แบงค์นะครับไม่ใช้ปีนะครับใช้ปูสาดเอา
นะครับตอนนี้ก็มาใกล้ฝ้าขาวเลยล่ะนะครับฝ้าไล่นะครับตอนนี้
อ๋อนอกบ้านอยู่หรอวะ
ออกอยู่ออกอยู่เนี่ยฟ้าขาวๆนะครับ กำลังจะเข้ากลุ่มเมฆดำนะครับ พื้นดำเลย
ภาคไทยนะครับ
หมายคือเป็นโรคนี้เหรอเนี่ยนาย
ที่พ่อเอสที่ตั้งที่บอกตำแหน่งตกหน่อยดิ
โอ้ร้อยเลย เอาก็ร้อย
ที่ตำแหน่งตกหน่อย ฟ้าพื้นลายนะครับตอนนี้กำลังจะถึงกลุ่มขี้เมฆนะครับ
น้องเรดาร์แบงค์ภาคไทย
พื้นที่ตกนี่ปลอดภัยเนาะ
ปลายเสาไฟครับ ภูครับเกือบถึงภู โอ้ หลาบ สุดท้ายเวท เป๊ะ
ว่าที่ตายเร็วแท้
เอาเลยหัวอยู่บนร้อยหกสิบ
คำนวณได้แล้วบ่เนี่ย
หกนาทีหกวิ หกนาทีหกวิก็ร้อยยี่สิบหกครับ
ร้อยสหก มันล่ำมันล่ำ
เสาบังต่อไปบังที่สองนะครับของ
เอาบังต่อไปครับแต่งตัว
สร้างน็อต
ไปละ
กำลังตกแต่งบนฐานนะครับ มัดจับเจอเด้อ สูตรเพื่อสูตรมันบ่หางเนี่ยสูตรสังเท
มีเหลามีเอฟเปิดแล้วสูตรปัจจุบัน สูตรสังเกตมีเหลาได้เอามากิน
บ่ไฟไอ้ปลายละ
เออลงไฟเจ้าได้ไป
เช็คห้างเด้อห้างขยับอยู่มีขยับแล้วเนาะ
ว้ามีตีง้อแล้วจำ
เอา รอติดตามนะครับ
ห้าสามสิบ สามสองหนึ่งปล่อยครับ
เออ ไหนวะ เอาถ้าฟังกรรมการเด้อ อาจารย์เรดาหา เห็นบ่ถอย
ยับเว้นเพยับเว้น
กล้องไฟประชัด หน้าไปตามควันไหลไปตามควันแล้วล่ะ
ท่านได้สอดแต่โพนะครับ
โอ้ยมัน
เอาละครับบานนี้เอาละครับผมเรดาโถยเห็นแล้วครับผม
โผล่ออกมาแล้วครับนี่นะครับ
เลื่อนมาไปครับ
ฝ้าพื้นดำนะครับไฟไหม้นี่ละ เบานะครับ สุดท้ายเวียดปั๊บเห็นทุกวิสีครับหลังลงสีเด้อ
ลง เวลา ก็นู่น
เดี๋ยว
กับนู่นหนึ่ง
บวกลีกนะโอ้ตกลีก
บ้าบ้าบ้าเขาเด้อ
จะไปที่จะไปที่
สามนาทีห้าสิบวิ สามหกสิบแปด
สองร้อย เท่าไหร่วะ
มีฮอด
สามสิบ
สามนาทีเขาเลยวะ
ห้าสิบ
สามนาทีห้าสี่สามหกสิบแปดสาม
สองร้อยยังวะ
สองร้อยสามสิบวินาทีครับ
เออเอาถือว่าพอได้
เอาคืนเงิน
สองร้อย
ขาย
เมื่อกี้เอาให้
สามสิบ ไหนก็มาไฟ
ไอ้สร้างบังไฟเด้อ
มานั่นบ่ดิ
เอาบังที่สาม
อันนี้เลย
ของช่างปลายเบิกฟ้า
สูตรไม่ล้าง
สุดไม่ล้างติ
โอ้ หนัก
โอ้สางน็อตสองร้อยสามสิบติของเจ้า
สามสิบเท่าเลย
สามสิบโทน
ห้าสิบเท่าเลยกอมเบ็ดวะ
เอาก็หกสี่ยี่สิบสี่ ก็ลบสิบวิก็เหลือสองร้อยสามสิบมันสองนาที
สี่พันเท่าเดียว
เฮ้ยสามนาทีห้าสิบ
นี่อันของไอ้ปลายตะเก้า
ของพอเพิ่น
ผ้ามันขาด ของเพื่อนอ่ะ
ของพอเจ้าพอเจ้าเอ็ดเนาะบอก เอามาแก้ไขไหมของพอเจ้า
เอา ถ้าเบิ้งครับบังที่สามปลายเบิก
เจ้าเพื่อน
อ่ะกล้องหลายๆเลย
ฟ้า บังที่สามนะครับ
มาแล้ววะ
เดี๋ยวเดี๋ยวปรับกล้อง
ช่างปลาย
ว่าสุกี ต้องพื้นที่
อ่ะ
น้องปลายโควิดสามสิบสามสิบห้าสามสองหนึ่งปล่อยครับ ไฟติดไฟครับ เป็นไม้ติดบล็อก
น้ำหนักเป็นไงน้ำหนักน่ะ
ฟังเรดาร์ถ้วยภาคนะครับ
นิดหน่อย ใช้หางตีวนรอบๆตัวเลยนะครับ นะไม่มีอาการพลิกอาการอะไรเลย นี่ก็จังหวะไม่มีอาการ มีแต่ท่าเดิมๆครับ มักท่าเดียว
ท่าเดียวทั้งคืน
นะครับ นะก็ลุ้นระดับแล้วครับ ตอนนี้อยู่ที่กลุ่มฟ้าลายลาย นะ ช่วงนี้จะหนักหน่อย
หนักอะไรอ่ะ
น้ำหนักลงมาครับ
หนักโนยครับหนัก
หนักหน่วยเหมือน
หนักหน่อย
หน่วยช่างมันใหญ่อะ
นะ
หลงก็เลยหนักแล้ว
แล้วก็มาเบานะครับตอนนี้อยู่ที่ ฟ้าลาย
สีบังดู
นี่นะครับกำลัง จะถึงเส้นสีขาวๆนะครับขาวลาย ลงมาแล้ว หลังคาบ้านกำลังจะฮอด
เห็นอยู่คือใส่กล้อง เมากล้องวันนี้ละ
สุดท้ายเอ๊ะเป๊ะนะครับเวลา หนึ่งร้อยสี่สิบสองครับสเต็กสองวิครับ
ฝั่งสุดท้ายนะครับ ฝั่งสุดท้ายในงาน เรามาจุดถวายฐานไงนะครับ ช่างแมนนะครับ วิธีตกแต่ง บนฐาน พร้อม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
เสียบเอามีเหรอ
แน่นได้สั่งน็อต
นับ สูตรไม่ล้างครับ สูตรไม่ต้องล้างน้ำหายเห็นเด้อเอดา น้ำหายเห็นนะครับ เออเปิดไฟเป็นเบาเลยวะ
โอ้
เบิ่งให้ดีได้
ควันก็ยุ่ย
เสื่องหูค่อยหมุนลงมา
ข้อผ่านตัวได้อยู่
หมุนแบบไม่ลงครับผม
โอ้เรดาร์ <laughs> มาตรฐาน
โอ้
บรรยายเนี่ย
บังไฟสองนิ้ว
หายบ่
เปรียบเทียบ ใช้กันเลยบาท
เวลาตัว เวลาตัวเห็นอยู่บ่
นี่เรดาร์คอมแบทนะครับ พุ่น
ตามเรดาร์สามมุมครับ
พุ่น เรดาร์เออยู่พุ่น
ทำมุมเก้าสิบองศาเดี๋ยวนี้
เรดาร์เอนะครับ
เดี๋ยวค่อยไปเบิ้งน้ำเรดาร์เองก่อน
เอา เรดาร์เมฆกระสีแล้วพุ่น
โอ้ มันคือหมุนไวแต่บาทเลย